สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะเอารถคันนี้ไปขับ และเป็นวันแรกที่เจ๊จะมานั่ง ที่เขาแบบเครดิตว่าอู่นี้ทำคันนี้ทำอู่ไหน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  และจ่ายเงินโดยเมียหลวง แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่า อ๋อพวกเมียหลวงก็ต้องมีเมียน้อยสินี่มันฟังอยู่มันฟังแล้วมันฟังแล้ว
ไร้สาระ
เราเ
จะคุ้มกับที่เราจ่ายตังค์ไปหรือเปล่า
ปิดโอกาสให้วิจารณ์รถได้แล้วรถคันนี้มันจะไม่มีที่ติเลย
เปิดโอกาสให้วิจารณ์
บอกคนดูก่อนว่ารู้สึกไงบ้างที่พอบอกว่าเมียหลวงแล้วคนบางคนก็บอกเนี่ยแล้วพี่พูดงี้แปลว่ามีเมียน้อยสิเปิดโอกาส
ก็ดีได้ช่วยแบ่งเบาภาระ
พูด <laughs> วันนี้มันมีงานรถ 90 นะ แล้วเราก็เป็นรถยุค 90
เราก็เป็นคนแก่ซะด้วย
อันนี้ก็ 90 ด้วยนะ
ก็เลยว้าวุ่นเลยว่าต้องไป
90 ตรง จริงๆไอ้งานนี้เป็นงานรายการที่แบบพี่เล็กโปรเจกต์เอ็มคนจัดน้องๆหลายคนอาจจะไม่รู้จักพี่เล็กโปรเจกต์เอ็มแต่ถ้าคนเล่นรถซิ่งรู้จักเนาะเคยน่าจะเคยเห็นเนาะผ่านๆเนาะ
เรารู้ ถ้าคนรู้ เนี่ย ไม่ถ้าเราบอกว่าเรารู้จักนี้เราจะดูกลายเป็นคนแก่เลยทันทีปะ
เอาก็แก่สิ
อ้าวไม่แก่ปากเสียอีกแล้ว
คอนเซ็ปต์ก็คือเมียหลวงจะต้องแก่ส่วนเมียน้อยจะต้องเด็กๆนะครับ
ไม่มี เบียร์ครับมันเปลี่ยนไปแล้วโลกนี้เมียหลวงไม่ได้ขึ้นว่าแก่
อะไร อ้าว
เมียน้อยแก่ก็ได้
เมียหลวงก็คือคัน FD เมียน้อยคือคัน FC คันนี้ผมขอตั้งชื่อว่าเมียเก็บ <laughs>
เก็บลืมไปเลยมันดูใหม่นะมันไม่ใหม่มั้งก็มันลื้อทำทั้งคันขนาดนี้มันก็ต้องใหม่ป่ะ
เห็นครั้งแรกที่รถสภาพรถครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าแบบเราไม่คิดจะแต่งงานกับผู้ชายที่โง่ขนาดนี้มาก่อน คือมันทำได้ มันทำได้ไงอะ
ทำไมวะ
รถที่มันวิ่งอยู่แล้วรถที่มันเสร็จแล้วมันทำงานได้แล้วมันไม่ถอดเหลือแต่โครง
ถามจริงตอนที่ซื้อมาเนี่ยรู้ไหมว่าจะทำท่านี้หรือไม่คิด
รู้แกล้งโง่ไปงั้นเนี่ย
แกล้งโง่ด้วย
คันนี้นะอันนี้นะก็พยายามให้เรากดซื้อเพราะมีอยู่ไม่กี่คันแล้วมันก็กดไม่ได้สักที
แล้วก็ดูกูโดนปลอม
ใช่ดิอันนี้ก็ปลอมมาเหมือนกันเขาทำมาเนียนเลยนะเนี่ย
ล้ออันนี้ไม่หาไม่ได้ละใครมีล้อนี้ก็ทักมา
ทำไมอีก
ล้อ LE บอกว่าทักมา
ล้อแบบไหนมันก็ขับบนถนนได้ทั้งนั้นแหละเบียร์
คือตอนนี้เต็มติดแล้วเหลือขาด roll bar นะเดี๋ยว roll bar มาแล้วให้เจโอน
โรบาก็ไม่ต้องใช้
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรจะไปใช้ทำไม
มันต้องเป็นคันคาดไว้
แปะไว้ จะบอกว่ามันบังสายตาเวลามองข้างหลังนะ
เหมียวเก็บหน่อยมันบ่นแล้ว
เดินกลับไปเก็บเองไม่ต้องมา เก็บเอง โอเค
I don't read the newspapers because they all have.
เสียง
อย่าหาทำนะทุกคน
<laughs> ทำไมเหรอ
มีตังค์เราไปซื้อรถใหม่อะดีละเครื่องเป็นไรอะจะช็อตเหรอ
อะไรนะ
ดึงดึง
เป็นไงบ้างสภาพ แม่
จ่ายไม่ต้องแพงได้มาแค่นี้เหรอ
อะไรวะ
ถ้าจ่ายขนาดนี้เราว่าเราได้รถแบบป้ายแดงใหม่เอี่ยมกิ๊กมีแบบอุปกรณ์ครบ
บ้านี่คือดูเดินดิดูเดินดิ
เดินอะไรกึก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 
ให้คนดูหน่อยว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ
อันนี้เหมือนเป็นโรค RSV หายใจหอบ
<laughs>
อะไร
อะไร
นี่คืออะไรมันจะ คือเราเคยมีประสบการณ์แบบนี้แล้วแป๊บนึง ดับ
ไม่ดับนี่อันนี้คือ stack นะ
ไม่ใช่นี่มันช็อต
เด็กสมัยนี้ไม่มีใครใส่นะ
ช็อต
น้องๆเขาไม่ใส่กันนะพวกนี้สมัยนี้อันนี้คือนี้เอานาฬิกาออกแล้วเอาวัดนี้เข้าไปใส่นี่ตรงยุคนะ
ก็คนแก่เท่านั้นที่
อันนั้นอ่านว่าอะไรข้างบน
เฮ้ยวิทยุใส่อะไรอ่ะ
ถื อ นะ
ซีดีเหรอโอ้ไม่ใส่
ใช่สมัยก่อนเลยมีเทปอยู่ด้วย
เทป
นี่ดูดิใส่เทปอยู่ด้วย
วิทยุไม่ใส่เทป
ใช่ นี่อะไรนี่อะไร
Smoky
สโมกี้อะไร
Smoky Bike
ไอ้เชี่ย จำได้ไหมว่าเคยแบบเจอนากาตะที่ออโต้ซาลอนอะไรเงี้ย
จะไม่ได้
ตามงานอะจำใครได้บ้างพวกแบบว่าพวกนักซิ่งญี่ปุ่นที่อยู่นู่นอะ
ไม่เราเคยดูแต่วิดีโอออปชั่นอะ
แต่บอกคนดูดิว่าเราดูบ่อยแค่ไหนเมื่อก่อนอะ
ดูตลอดเลยแล้วแบบ คือตอนสมัยก่อนตอนนั้นเราไปมันก็แบบมันเป็นวิดีโอเนาะ
ใช่
แล้วแบบเราก็ต้องไป
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งเร็วเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งไปแล้ว นี่ดูมนุษย์เมีย <laughs> เมียเข้าเกียร์สอง ดีมาก
จะดูออปชั่นแบบตลอดเวลาแล้วก็จะมีแบบมีอยู่ประมาณ 3-4 คนที่เป็นตัวเอกของออปชั่น
ละพวกนั้นละ
ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม
อยู่เขาอยู่หมด
มีคนหนึ่งที่เหมือนลิงอ่ะ
ยามาดะยามาดะทารันยามาดะ เกียร์หนึ่ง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 
ทาซังยามาดะ เกียร์หนึ่ง ทำอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ
ไป สอง
โอ้ยรถเนยมันอะไรเนี่ย
โอ้ยขี่ง่ายมากอ่ะเป็นรถพันม้าที่ขี่ง่ายมากอ่ะ
ง่ายไหนวะนี่พันม้าเหรอเนี่ย
สามสามสาม
นะ
สาม
อู้ยอากาศ
ขับดีมากอ่ะ
ตอนนี้อยากได้อะไรขอมันไปเลยนะตอนนี้อารมณ์ดีมากมันให้หมดทุกอย่าง นี่อะไรอ่ะปุ่มอะไร
ปุ่มปรับบูท
ทุกคนสังเกตไว้นะเวลาที่มันได้รถใหม่ มันจะมีเสียงวู้วู้อะไรของมันอ่ะ
จริงใช่ <laughs> ว้าว
หัวเราะอะไรแบบเนี้ย
ว้าว
เสร็จแล้วก็ตกกระป๋องหมดทั้งหมดที่ออกมาเมื่อกี้เนี่ยที่ออกมาก่อนหน้านี้
อะไรรักทุกคัน
เหรอ
คือคันนี้คน ไม่คุ้นเพราะว่า มันเป็นสีแบบสมัยก่อนนู้นเลยอะแล้วโอ้โหเท่จริง
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday.
Supra ในสมัยก่อนอยากได้มานานมากนะเจน่ารู้แต่ว่า Supra สมัยก่อนมันแพงอะเลยไม่ได้ซื้อ
เออแปลกเนาะ
ทำไมอ่ะ
แพงตั้งแต่สมัยนู้นยันสมัยนี้นะ
ใช่แพง
ไม่เมื่อก่อนสมัยเรานะจนที่แบบตอนที่เรา
ไม่
รู้จักกันใหม่ๆเนี่ย
เออ
จะมี Supra
เออ
ซิเวีย
ใช่
นะจริงๆตอนสมัยนั้นเราอยากได้รถอะไรปะ
เออ
ฮอนด้า S 2000
เท่ป่ะ
มันจะมีรุ่นพีไอที่เป็นพีลูดรุ่นใหม่อ่ะ
เออพี่รูดไอ้นั่น
ใช่ไหม
เพื่อนขับเนี่ยชื่ออะไรนะ
เอ อ X
ชื่ออะไรนะเออเออเออไอ้ขับ
เราแบบรู้สึกแบบ
เพื่อนเจมส์สมัยก่อนผู้หญิงนะขับพี่รูดใหม่นะ
พีรูดใหม่อ่ะเรารู้สึกแบบโอ้ยมันสวยมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เท่มาก
แล้วเบียร์แล้วพอเราไปชวนเบียร์ซื้อเบียร์บอกว่าให้เราไปซื้อซิเวีย ซึ่งแบบ
เออใช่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 มีการยุเจให้ซื้อนะ
อะไรวะ โอ้ยโอ้ยพอแล้ว
เชี่ย โอ
เดี๋ยว้ มันจะ
โห
พอแล้วพอแล้ว
ไหวโอ้ยเบิกใหม่ทุกอย่างไหวอยู่แล้ว
อะเปิดใหม่ทุกอย่าง
อะ อะไร ก็ที่เบิกใหม่
ตอนไปซื้อก็ไปลองรถแล้วมันใช้ได้จะเบิกใหม่ทุกอย่างทำไม
อันเก่ามันใช้ไม่ได้ อันเก่ามันใช้ไม่ได้เลย สมยศบอกอันเก่าใช้ไม่ได้เลย
Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's sword and gun day.
อะไรอะไรจะหลุดอะไรจะหลุด
ไม่มีมัน คือข้างล่างมัน โป่งมันเป็นโป่งเลยอะแล้วหินก็ดีดขึ้นเลยอะนึกออกปะ รถซิ่งไงรถซิ่งไงรถซิ่งไง
เมื่อไหร่มันจะหยุดซิ่งสักทีวะ
Tomorrow is another day. Today is another bomb. Tomorrow is another day. Today is another.
อันนี้มันไม่ค่อยแข็งเนาะแข็งไหม
ไม่แข็งเลยนะนิ่มดีนะ
เออ
แอร์ก็เย็นนะ
แอร์เย็นด้วย
แล้วแค่อยากรู้ทำไมเวลา อัดอ่ะ
เออ
ทำไมต้องปิดแอร์
ไม่รู้ตรงยุค
ฮะ
<laughs> แต่แอร์เขาคงตัดมั้ง
คือเราไม่รู้นะตอนเราขับ
เขาน่าจะ save มาตัดมั้ง
แล้วมันคือการขับรถเวลาไปสอบใบขับขี่มันไม่ได้สอนอะไรแบบนี้นึกออกปะ เราก็อยากจะรู้ว่าแบบ <laughs> อัดรถ
ไม่รู้อ่ะกูก็อยากปิดอ่ะ
อัดรถทำไมต้องปิดแอร์
เออ
น้ำท่วมก็ต้องปิดแอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
โอ้
เชี่ย
โอ้
เชี่ย โอ้
มัน เฮ้ย เอาจริงนะ
สามเกียร์เร่งสามเกียร์
เอาจริงๆนะ
อะไร
ตั้งแต่นั่งมาเรารู้สึกว่าคันนี้แบบ
ดันวะ
มันเหมือนสุขภาพดีสุดอะรถอะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้รถเก่าของเบียร์ทั้งหมดทุกคันอะ
ตากล้องไปแล้วตากล้อง
มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันใหม่จริงว่ะ
แต่ว่าคันนี้ ตั้งใจทำจริง
เพราะมันทำไปกี่ล้านถามดิ
คือ จะชอบแซวบอก Supra 10 ล้านอะไรอย่างงี้ไม่จริงหรอกสูป้า10 ล้านไม่ถึงหรอก
ไม่จริงแล้วเกินด้วย มันฉลาดนะมันบอกว่านี่หน่อยนี่หน่อยแล้วเวลามันส่งมาให้โอนนะมันก็ส่งมายอดหนึ่งไอเราก็เข้าใจว่าเออมันแค่นี้จบแล้ว
อะไร ตกใจปะ
แป๊บหนึ่งมันมาอีก
งวดสุดท้ายตกใจปะ
แล้วมันก็เปลี่ยนชื่อให้โอนจนเราแบบว่าตอนแรกๆก็เกรงใจนะ
เออ
แบบความรู้สึกว่าแบบเงินส่วนตัวอยากใช้อะไรก็ใช้ไปเหอะไม่ถามอะไรเงี้ยอาจจะส่งไปให้เมียน้อยส่งไปให้
เมียน้อยเหี้ยวะ
เราอะไรเงี้ยแม่งจ่ายหนักอะไรเงี้ยเราก็โอนไปหลังๆเริ่มแบบ มันมากไปปะวะ ขอถามหน่อยแล้วกันค่าอะไรอ่ะ
อยากเจอพี่อ๋อว่ะ
ฮะ
บอกพี่อ๋อว่าเจ๊พี่อ๋อเจ๊อยากเจอครับพี่อ๋อ
แบบอะไรอ่ะเรานี่อยากจะเปิดไลน์เบียร์ให้คนอื่นดูมากเลยไลน์เบียร์ที่คุยกับเราอ่ะโอนตัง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 สลิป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 โอนด่วนโอนเร็วโอนเดี๋ยวนี้โอนเลยโอนเลยโอนเลยเมื่อไหร่จะโอนอะไรวะ
โอนตัง โอนตัง โอนตังได้แล้ว โอนตัง โอนตัง โอนตังได้แล้ว
มันไม่มีแบบว่ากินข้าวยังทำอะไรอยู่
เคยถามเมื่อกี้ข้าวป่ะ
ไม่มีเลย เอาอะไรไหมไม่มีพันนัดทุกวัน 3-4 ข้อความโอนตังโอนตังโอนคือมาแต่เลขบัญชีอ่ะ
เอานะครับตอนนี้นะใกล้ถึงนะครับเขานัดกันที่สวน
ใกล้ถึงแล้วเหรอ
นะที่สวนสยามวันนี้พาเจ๊มาสวนสยามนะครับ
ไม่ได้ชุดว่ายน้ำมาว่ะ ทะเลกรุงเทพไม่ได้เหรอ
เลยกรุงเทพเลยกรุงเทพ
Another day. Tomorrow is another day. Tomorrow is another day.
นี่ครับพี่เล็กโปรเจกต์เอ็มนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้องบอกเจ๊ว่าไม่ต้องโทษใครต้องโทษพี่เล็ก
ทำไม
เบียร์
พี่เป็นคนแต่งรถแบบเขาเรียกว่า full complete
อ๋อ
อ่ะ full รถสำนักอ่ะรถสำนักครับ
อ๋อ เขาเรียกว่า complete car
complete car พี่คนแรกเลยแบบ complete มาแล้วแบบเป็นท่าแบบ
น่าจะมีคนอื่นด้วยละมั้งแต่อาจจะหาตัวไม่เจออะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง
complete ได้หลายคันด้วย
อ๋อใช่ใช่เมื่อก่อน
ตั้งแต่เซเว่น Supra อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะผมก็เลยบ้าตามนั้นมาเลยเมื่อก่อนก็กันชนหน้ายี่ห้อนึงข้างหลังยี่ห้อนึง
ผสมกันใช่ไหม
ผสมกันโอ้โหมั่วซั่วเดินเซียนกงตอนหลังพอรู้สึกว่าเราแบบทีเดียวมันจบกว่า
<laughs> ใช่
ครับ
เซตเดียวจบเซตเดียวจบดูแล้วรถมันสมบูรณ์แล้วดูมันสบายตาดูแล้วมัน
สมบูรณ์ครับผม
ไม่จับฉ่ายต้องเรียกอย่างนี้ดีกว่า
ไม่จับถ่ายก็แลกมากับการด่าของเมียครับเพราะว่ามันโอนตังตลอดเมื่อกี้บ่นมาทั้งทางนะครับพี่เล็ก
เฮ้ยแต่ด่าแล้วให้ก็โอเค ถ้าด่าแล้วไม่ให้นี่แย่เลยนะ
ใช่ ใช่ พี่เล็ก <coughs> จัดบ่อยแค่ไหนครับ
ไม่ได้จัดมา3 ปีก่อนโควิดแล้วก็ไม่ได้จัดแต่ก่อนหน้านั้นก็จัดมาปีละครั้ง
อืม ครับ อ่าฮะ
วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ4 ปีของทางเพจ 90 Lover
อ๋อ ครับผมครับ
เป็นวันครบรอบมันจะครบรอบวันที่9 เดือน 10แต่วันนี้วันที่8มันตรงวันอาทิตย์ก็เลยเอาวันที่8ดีกว่าถ้าจัดวันที่ 9ไม่มีใครมาแน่
อืม เอานี้ดีกว่าโอเคไม่มีใครมาวันจัดไม่มีใครมาครับพี่จัดบ่อยๆนะพี่
ตำรวจจับ โอ้เหนื่อยนะ
เหนื่อยไหม
จะพยายาม
เฮ้ยแม่ต้องไปข้างบนแล้ว
สวยๆมันมองรถหรือมันมองผู้หญิงเนี่ย
ต้องมองลงไปข้างบนแล้ว
เบียร์ดูรถตื่นเต้นรถไฟเหรอ
รอนี่ไหมเดี๋ยวเขาไปบน
ไปเบียร์ถ่ายรูปกับรถไฟ
มันนี่ คันนี้สวย
คันไหน
เขาดูคันนี้หน่อยคันนี้สวย
คันนี้คันนี้
คันนี้สวยคันนี้สวย
คันนี้คันนี้
ไม่ใช่คันนี้สวยจริง
คันนี้เออเข้าไปดูเถอะปะ
คันนี้สวยจริง
ทำทาน
สวัสดีครับ
<laughs>
คันนี้ Supra ก็สวย Supra ก็สวยไปแล้ว อุ้ย
มันซูมอะไรของมัน
All my friends know the low rider.
โห
ว้าว
เราทิ้งไปหลายเล่มมากเลย
อันนี้ คำนี้ใช้คำว่า
นี่
นาสกาชิแบบที่นากาตะซังพูดไง
นัสกาชินะ
ก็คือว่ารถพวกนี้คือนี่เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจ
นี่จะบอกว่าตอนเรียนที่นู่นนะ มีเป็นตั้งๆแต่ละเอากลับมาไม่ได้ต้องทิ้ง
มันเยอะมาก
หนักมาก RX7 เต็มเลยอ่ะ
เซเว่นเยอะ
The low
สวัสดีครับ
rider is a little higher.
ผมยืนรถตัวเองคันนี้ก็ได้วะ ยืนแล้วครับพี่รถแล้ว
หน้าด้านจริงๆหน้าด้านจริงๆอ๋อรอรับจากน้องสาว
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้ย
ขอถ่ายรูปนะครับ
เอ
แล้วคันนี้กลาย้เป็นรถเราไปแล้วอะ
ย
ดูหน้าเจ๊ดูหน้าเจ๊
ยิ้มให้
ยิ้มให้เอายิ้มให้
ยิ้มให้
The low rider drives a little slower. Low rider is a real goer.
เป็นไงบ้างสนุกไหมงาน
<laughs> เหมือนกลับมายุคสมัยตัวเองเป็นวัยรุ่น
เราว่ามัน
ก่อนเคยขับ
งานแบบนี้มันก็ต้องขอบคุณคนจัดเนาะเขาก็สร้างความสุขให้คนชอบรถอ่ะเห็นไหมเด็กๆอะไรเงี้ยเด็กๆที่แบบบางทีก็มี passion ในการ ชอบรถอ่ะนึกออกปะ
มันก็ไม่มีโอกาสได้เห็นนะ
เออใครจะเห็นที่ไหนถ้าไม่มีงานแบบนี้ใช่เห็นไหม
ถ้าไม่มีงานแบบนี้เนาะ บางคนแบบเขารักในการทำแต่มันไม่มีที่จะแบบไปโชว์
ใช่ ใช่
เออเราก็ได้ออกมาพูดคุยแลกเปลี่ยน
ใช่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 
ระลึกความหลังระลึกความหลัง
หรือความหลัง คือถ้ามีเวลาเราก็อยากแบบออกมาขับรถเล่นอะไรเงี้ยมันก็เป็นความสุขหนึ่งของผู้ชายเนาะ ที่ผู้หญิงแม่งไม่มีวันเข้าใจแต่บางคนก็เข้าใจเจ๊เข้าใจก็เลยอยู่กับเราได้นะครับแต่ไม่รู้จะบูชาสามีนะค่ะต้องใส่เสื้อสามีมานะครับ
คือเราจำยอมเว้ยเบียร์
เฮียใช้คำว่าจำยอมเลยวะ
เรามีภาวะจำยอม
Low rider knows every street, yeah. Low rider is the one to meet, yeah.
แล้วก็ไปกินกาแฟนะแล้วก็มีวิบวับอยู่ด้วยนะวิบวับนะ ทำไมช่องไม่อัพเลยช่องอ่ะไม่โหลด ช่องเลิกทำแล้วเหรอ
หนูลงไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้ว
ครั้งสุดท้ายคือที่ญี่ปุ่น
ไม่เอาแล้วเหรอช่องอ่ะ
ก็คือที่ญี่ปุ่นทริปนั้นแต่หนูเพิ่งลงเมื่อเดือนที่แล้ว หนูกำลังตัดอยู่มันใช้เวลาตัด
กำลังตัด
ครึ่งปีคลิปหนึ่ง
เฮ้ยสถานเที่ยวที่ไปคงแบบเจ๊งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แป๊บนะ คลิปญี่ปุ่นนี้ลงครบยัง
ยังเพิ่งถึงอุบุยะเอง
เอ้าตัดผมหน้ามาเหรอ
นั่งคุยตั้งนานนะเพิ่งทัก
นั่งคุยตั้งนานโหไม่มีใครทักเลย
โอเคไม่พอใจไหม
ไม่เมื่อกี้เราลงจากรถเราจะพูดแล้ว
นี่ออกสื่อเนี่ย ทักออกสื่อเลย
เป็นไงบ้างทุกคน
อ่ะฝากช่องฝากช่อง
เป็นไงบ้าง
ฝาก
ฝากไม่
ไม่กล้าฝากแล้วตอนเนี้ย
คนไม่ฝากไปแล้วเขาไปดูไม่เห็นมีอะไรอัปเดตในนั้นเลย
เชี่ยน่าจริงฝากดิ
เอาไปดูแล้วไม่มีอะไรเลย
ตอนแรกคนทำเข้าไปดูนะ
ใช่คนตามก็ไปดูไปเม้นเต็มเลยแบบนี้มาจากช่องพี่เบียร์ช่องซิมครับ แบบอย่าลงคลิปเดียว แบบอย่าลงคลิปเดียวอีกนะครับนู่นนี่นั่น
แล้วแม่งไม่เอาพวกเราอีก
หายไปหมดเลย
ไม่เอาแล้ว
วันดี
กินข้าวกันนะครับ
แม่วันนี้คุณพา Supra มันอะไรของคุณเยอะแยะมากมายเนี่ย
พาลูกมากินข้าวบอกว่าอะไร
พาลูกมากินข้าวเนี่ยพาลูกมากินข้าวพาลูกๆมากินข้าวนะครับ พาลูกๆมากินข้าวนะครับ เอาลูกเชิญนั่งตามสะดวกครับลูกไอหมูตั้งแต่เจอกันวันนี้มึงยังไม่หยุดพูดเรื่องของกินเลยเฮีย
เนี่ยอดอยากมานาน
ฮะ
นี่เพิ่งเข้าเมืองเนี่ย
อายน้องบ้างดิเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยหุ่นพอๆกันทุกคนอ่ะ
ใครหุ่นเหมือนมึงบ้าง อ้าวสนุกมากวันนี้เป็นไงบ้าง ให้รีวิวรถหน่อยสั้นๆก่อนจบคลิป
โอเค แต่รู้สึกมันเตี้ยเนาะ
ใช่
คือเราว่ามันก็โอเค
ใช้งานได้เลยใช่ไหม
คือมันก็ใช้งานได้นะแต่ว่า ถ้าเสียตังค์ขนาดนี้เราซื้อรถแบบนั่งได้หลายๆคนก็ดีกว่า
อะไรวะเราขอตั้งชื่อรถคันนี้ว่า เมียเก็บ <laughs> เพราะว่ามันเป็น top secret นะครับ
ถ้าชาตินี้เกิดมาคุ้มนะเบียร์
ทำไมเหรอ
เมียเยอะ
เมียเยอะมากนะ
มีเดี๋ยวมีเมียอะไรอีกเนี่ย ฮะ
โอเคคันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเก็บไว้เป็นสมบัติให้ลูกให้หลานนะครับเพราะว่าเธอไม่รู้สมัยตอนนู้นเขาจะชอบกันหรือเปล่านะ
เราว่าสมัยนั้นสมัยลูกขับได้มันจะยังขับไอยู่หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดว่า
เอ้าขับไม่ได้แล้ว
สมัยนั้นนะ ฮะไม่ถ้าขับไม่ได้ก็ไปเปลี่ยนเป็นเครื่อง EV แต่มันก็จะคงสภาพเหมือนค่าที่พ่อทำไว้ให้ไงเป็นสมบัติไงแล้วเดี๋ยวก็
สมบัติแต่ละชิ้นที่ให้นี่มัน
คันนี้ก็เอาไว้จะขับไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนะครับ ไปรอติดตามกันสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายเจอกัน
Take a little trip, take a little trip, take a little trip and see. Take a little trip, take a little trip, take a little trip with me.